เกิดอะไรขึ้นกับบอสบิ๊กเมื่อเดินทางมาถึงสนามบินที่เกาหลี มี เอฟ ซี ใจดีมาก เอาเงินมาให้ใช้ถึงสนามบิน หนึ่งแสนวอนครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรัก ชาแนลค่ะ มื้อนี้กสิมีข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเราและน้องโกจิแล้วก็อุ้ยอ้ายนะคะ บินลัดฟ้าจากประเทศไทยไปสู่แดนกิมจิค่ะ แดนเกาหลีด้วยพี่น้อง เพื่อนสิไปเที่ยวเกาหลีกันค่ะพี่น้อง ในระหว่างที่เดินทางไปถึงสนามบินเกาหลีค่ะพี่น้อง เกิดอะไรขึ้นกับบอสบิ๊ก หลังจากที่เพิ่นเดินออกจากประตูเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นกับเพิ่น มาฟังกันค่ะทุกคน หลังจากที่บอสบิ๊กลงจากเครื่องนะคะ ถึงสนามบินเกาหลีเนาะ เพิ่นกะเดินออกมาประตูค่ะ มี เอฟ ซี นะคะที่น่ารักค่ะ มายืนรออ่าทางบอสบิ๊กนะคะเนาะ แล้วคุณโกจิแล้วก็คุณอุ้ยอ้ายนะจ๊ะเนาะย่างออกมาค่ะ เพิ่นเปิดโทรศัพท์เลยค่ะ บอกว่าโตเกียวมิวสิกว่าซั่นค่ะ เป็น เอฟ ซี น่ารักมากเลยนะคะ ซึ่ง เอฟ ซี ค่ะ ก็มีของขวัญนะคะ มีทั้งกระเป๋า มีทั้งขนมนะคะ มาฝากบอสบิ๊กกันค่ะทุกคน รวมไปถึงมีเงินให้ทางบอสบิ๊กซื้อขนมด้วยค่ะ บอสบิ๊กบอกว่ามี เอฟ ซี ใจดีมาก เอาเงินให้ใช้ที่สนามบิน หนึ่งแสนวอนค่ะทุกคน เป็น เอฟ ซี ที่น่ารักมาก เอฟ ซี นะคะ ยังพูดถึงบอสบิ๊กด้วยทุกคน พูดว่ายังไงมาฟังกันค่ะ เอฟ ซี ท่านนี้นะคะ เขาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวของเขา เขาบอกว่า ฉันรักเขาพร้อมรูปหัวใจนะคะ พอรู้เมื่อวานว่าน้องจะมาเกาหลีจากโพสต์แม่คิง เราก็เลยไปบอกแม่คิงว่าอยากไปรับน้องที่สนามบิน เปลี่ยนตั๋วจากจองเครื่องบินเป็นนั่งรถจากปูซานไปห้าชั่วโมงถึงตีสาม รอน้องที่สนามบินตั้งแต่ตีสาม เพราะใจรักจริงๆ กะจะเปลี่ยนตั๋วให้บินมาถึงเช้า ตั๋วก็ไม่มีเลยยอมทิ้งตั๋วเครื่องบินแล้วนั่งรถบัสมาเพื่ออยากเจอเขา เจอครั้งแรกก็หลงรักมากๆ ติดตามมานานมาก เขามาถึงเกาหลีก็อยาก support เขามากๆ ยิ่งรู้จักยิ่งรักพร้อมรูปหัวใจนะคะ แววตาเขาดูจริงใจมากๆ เป็นกันเองกับแฟนคลับมากๆ น้องโกจิคือสวยมากๆจริงๆ มานั่งดูคลิปแล้วยิ้มคนเดียว พวกเขาน่ารักจัง ขอบคุณสำหรับความน่ารักในวันนี้มากเลยนะคะ การเป็นแฟนคลับไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากเห็นคนที่ตัวเองรักประสบความสำเร็จและมีความสุข มีรอยยิ้มแค่นั้นจริงๆนะ นี่คือความในใจของ เอฟ ซี ท่านนี้นะคะ ที่มารอรับบอสบิ๊กที่สนามบินนะคะทุกคน หลังจากที่ทางบอสบิ๊กโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ บอกว่ามี เอฟ ซี ใจดีมาก เอาเงินมาให้ใช้ที่สนามบิน หนึ่งแสน วอน และก็ เอฟ ซี ท่านนี้ก็ยังมาคอมเมนต์บอสบิ๊กค่ะ บอกว่ารักบอสมาก ติดตามมานาน เพิ่งเคยเจอครั้งแรก บอสมาถึงเกาหลีทั้งที ไปรอบอสที่สนามบินตั้งแต่ตีสาม บอสมาตอนแปดโมง แต่คุ้มค่ากับการรอมากๆ บอสทำให้เราอยาก support บอสมากๆ บอสคือคนที่คู่ควรแก่การถูกรักจริงๆ หากมีโอกาสอยากจ้างบอสมา meeting ให้เรานั่งมองเขาพูดเฉยๆ คนอะไรพูดก็ยังน่ารัก เป็นกันเองมาก ไม่แปลกใจเลยทำไมทุกคนรักบอสขนาดนี้ พร้อมกับอ่าแนบรูปนะคะ ดูสิคะทุกคน บอสบิ๊กน่ารัก เอฟ ซี บอสบิ๊กก็น่ารักจริงๆ หลังจากที่คอมเมนต์นี้มาคอมเมนต์นะคะ แล้ว เอฟ ซี นะคะ ของบอสบิ๊กก็มาคอมเมนต์รัวๆ คอมเมนต์บอกว่าอย่างไรบ้าง ไปฟังกันค่ะ คอมเมนต์ตอบโพสต์นี้นะคะ บอกว่าขอบคุณนะคะที่เอ็นดู ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของพวกเราแล้วก็รูปหัวใจสามดวงนะคะ น่ารักจังเลยค่ะ อยู่รักบอสไปนานๆด้วยกันนะคะ น่ารักจังเลยค่ะ ดีใจที่บอสมี เอฟ ซี น่ารักมากๆอีกหนึ่งคนค่ะ ขอติดตามนะคะ พี่ เอฟ ซี น่ารักมากๆเลยค่ะ ดีใจด้วยนะคะบอส ไปไหนๆก็มีแต่คนพบคนรักนะคะ ดีใจแทนบอสบิ๊กมากค่ะ เอฟ ซี มีแต่คนน่ารักทั้งนั้น เที่ยวให้สนุกนะคะบอสบิ๊ก ไปไหนก็ให้มีแต่คนรัก เอฟ ซี รักเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปน่ารักน่ารักของ เอฟ ซี ท่านนี้นะคะ ที่ซื้อของขวัญให้ทางบอสบิ๊กและให้ทางโกจินะคะ แล้วก็มีตังให้ขนมด้วย อ่า ให้มีตังให้ซื้อขนมด้วย ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
แล้วก็กระเป๋าเอ็ม
อุ้ยขอบคุณค่ะ
แอล บี จะเป็นของบอสบิ๊กนะคะ เห็นชอบใส่กางเกง
อุ้ยขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ลายลายเอ็ม แอลบี ก็เลยซื้อมาให้
อุ้ย เอฟ ซีน่ารักมาก
อันนี้ขนม
ขอบคุณนะคะ
อันนี้เงินเอาไว้กินข้าวค่ะ
อุ้ย
ป้า
มีอันนี้ด้วยเหรอคะ
ดีแท้
อันนี้หนึ่งแสน
อุ้ยขอบคุณนะค
ขอบคุณครับ
วอนเอาไว้กินข้าวนะ
ะ
พี่น้องได้เงินแสนบอล pocket money เหรอนี่
โอเคมานี่
ป้าขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ คุณพี่ขอบคุณค่ะ
ตามมานานมาก
มาถ่ายรูปกันบอมาถ่ายรูปกันไหม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ถ่ายรูปกันไหม
ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากๆเลย ดูแล้วยิ้มตามเลยนะคะ หลังจากที่โพสต์คลิปนี้ไปค่ะ ทาง เอฟ ซี นะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ความดีของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชัดเจนทุกสถานที่ กลุ่มวัย ขอให้รักษาความดีไว้ สร้างผลงานความสุขรอยยิ้มสดใสน่ารัก ดูแลกิจการทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จ ราบรื่นรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะนำพาศิลปิน แล้วก็ทีมงานมีชื่อเสียงโด่งดัง ซับเข้ารัวๆค่ะ และก็มี เอฟ ซี บางท่านบอกว่า โอ้ยน่ารักมาก ให้เขากอดหน่อยจะบอส อุตส่าห์มารอ และมีคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เข้าใจแล้วว่าทำไมมีแต่คนรักบิ๊ก เขาเป็นคนคิดบวกชอบช่วยเหลือให้เกียรติคนอื่นเสมอ เราดูคลิปเก่าๆขึ้นเวที เอฟ ซี เยอะมากๆ เพราะเป็นคนน่ารักสดใสตลอด เอาใจก็เก่งขยันหาเงินสุดๆ สุดยอด เอฟ ซี ต่างแดนน่ารักมากๆค่ะ แล้ว เอฟ ซี ท่านนี้ยังมาคอมเมนต์อีกค่ะ บอกว่าแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในเกาหลีมีอยู่ที่ไหนบ้างคะ ผู้ใหญ่บ้านเขาน่ารักเกิน ถ้าหนูจะจ้างเขามา meeting เจอทุกคนแบบ private จะมีใครมากับหนูไหม หนูคือหลงเขาแท้ เขาคือตาฮักคักแท้ โอ้ยโอ้ยตาฮักคัก ตาแพงให้นะคะเนาะ ตาแพงแห้งว่าสั่นค่ะพี่น้อง หลงนุกไปก็หนักแล้ว มาหลงบอสบิ๊กเพิ่ม หลงยูริ หลงโกจิ ตายข่อยบัดนี่เพิ่นว่าค่ะ ติดตามเขามาโดนแฮงอ่าวันนี้เขาทำให้ข่อยฮู้ว่า เขาคู่ควรกับความรักอีหลี ข่อยหาทางบ่ออกบ่พอว่าสั่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้ว เอฟ ซี ก็มาตอบคอมเมนต์ว่าคุณน่ารักมากค่ะ ติดตามจากบอสบิ๊กเลยค่ะ สุดยอด เอฟ ซี ต่างแดนน่ารักมาก อีแม่ก็รักค่ะน้องบิ๊กติดตามมาโดนคือการจ้า บอกเคยเจอตัวจริงค่ะ คงสีรอหลายเนาะ รักเขาคือลูกหลานคนหนึ่ง โอ้โห เห็น เอฟ ซี บอสบิ๊กแบบนี้แล้วก็ปลื้มปริ่มแทนบอสบิ๊กนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ เราก็เอาข่าวสารมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้รับชมกันนะคะ ตอนนี้บอสบิ๊กก็ไปเกาหลีค่ะทุกคนส่งกำลังใจให้บอสบิ๊กเที่ยวให้สนุกด้วยนะคะ ค่ะท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ